คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm เก้าสิบเก้า ครับ อยู่ในโหมดของเกมยิงปลาครับ และเข้ามาที่ค่ายเกม spadegaming ครับ ก็จะเจอหน้าตัวเกมตรงนี้นะครับ Fishing War หรือประมงศึกนะครับ แล้วผมมีงบอยู่ เจ็ดร้อย นะครับ วันนี้ก็คงจะต้องเข้าไปที่ห้องจูเนียร์เหมือนเดิมนะครับ ไปดูกันครับ ผมขอที่ ห้าสิบ สตางค์ก่อนครับ อ้าวทำไมหนีไปอีกแล้ว เออ ขบวน อ๋อ ขบวน เอาไปครับ ไปขบวนก็ขบวนครับ ขบวนก็ขบวนนะ อะไรอ่ะ ไปได้ยังไงอ่ะ เราไม่รู้เลย อ๋อ ขบวน ไปครับ ไปครับ เออ
หยุดนะ
อ่า อันนี้เขาเรียกอะไร ถ้าเกิดตำแหน่งยิงของเราผิดพลาดนี่
หยุดนะ
อะไรอะไรมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ดูดีๆนะครับ
โอ้ไม่นะ
ล็อกไปเลยครับ ล็อกไปเลย ล็อกอัตโนมัติ
โอ้ย ยอดไปเลยโอ้ย
โชคดีเข้าเป้า
ล็อกไปเลยครับ ล็อกไปยาวๆครับ ไม่ต้องไปกดให้นิ้วมันล็อกเหมือนแรกรอบแรกๆนะ ตอนที่ผมทำคลิปแรกๆนะ รอบแรกๆโอ้โห นี่ครับมาแล้วนะ ปืนใหญ่โดนสลัดอยู่ไหมมาไง มาแล้วนะ ล็อกมาแล้วนะ ล็อกเลยนะ เพิ่มนะ หก เพิ่มไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อยครับ สอง สาม สี่บาท ห้าบาท ไปครับ
อาลูกเตอร์ปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า
ห้าบาทเป็นไงครับ ขอเล่นตัวใหญ่เลย ถึงไม่ถึง ถึงไม่ถึง โดนไม่โดน เดี๋ยวรู้ เหลือร้อยแล้ว สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เรียบร้อยครับ โอเค วันนี้ไม่เด็ดเนาะ โอเคนะครับ หมดไปครับ เจ็ดร้อย กดถูกใจ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ รับรองเด็ดแน่นอนครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ